สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ร้าน Msound นะครับ ตอนนี้ก็แกะกล่อง neat acoustic เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นลำโพงของประเทศอังกฤษ เป็นงาน handmade นะครับ ส่วนประกอบนะครับก็จะมีวูฟเฟอร์ 2 ตัวนะครับ เสียงกลางแล้วก็เสียงทุ้มลงด้านล่างนะครับ ส่วนเสียงแหลมจะเป็น tweeter แบบ ribbon นะครับ คนทำเนี่ยเขาเป็นคนทำเครื่องดนตรีนะฮะ ก็คือทำไวโอลินกับกีตาร์นะครับ ทีเนี้ยวันหนึ่งเขาก็หาลำโพงที่ถูกใจไม่ได้นะครับลำโพงเล็กที่สามารถให้เสียงที่ใหญ่ถูกใจเขาไม่ได้นะครับ ทีนี้เขาก็เลยผันตัวมาทำลำโพงแล้วก็เริ่มออกงานเครื่องเสียงนะครับ จนเป็นที่นิยมตั้งแต่ปี 2011 นะฮะ ทีนี้ส่วนตัวนี้นะครับลักษณะการใช้งานนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเขาเคลมมาเลยว่าสามารถจัดตั้งง่ายนะครับ เหมือนพี่มีลำโพงในชุดนะครับ มีอยู่แล้วคู่หนึ่งก็สามารถเอาตัวนี้เสริมเข้าไปใส่ได้เลยนะครับ ฟัง 2 คู่สลับกันได้เลยนะฮะ คือมันจะไม่ไปกินเนื้อที่หรือว่าตำแหน่งของลำโพงอีกคู่ที่พี่มีอยู่ในชุดเลยนะฮะ ก็ถือว่าสามารถจัดตั้งง่ายใช้ง่ายนะครับ เหมาะทั้งห้องเล็กห้องใหญ่นะครับ ห้องรับแขกครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแรกพร้อมๆกันนะครับสำหรับ neat acoustic รุ่น Iota Alpha นะครับผม ครับที่ setup วันนี้นะครับก็ในระบบใน system นะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับก็เป็นสตรีมมิ่งนะครับ Roon Player นะครับแล้วก็เข้า DAC Audio GD รุ่น R1 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ 2021 แล้วก็มาที่ Amp Moon River Audio นะครับแล้วก็ใช้สายลำโพง Silver Smith Audio นะครับรุ่น Fidelium นะครับแล้วก็มาออกลำโพง Neat Acoustic เลยนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาลองฟังกันเลยนะฮะ
ทุกอย่า ง จดจำขึ้นใจ ได้ดี และฉัน ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะรักเธอ และมีเธออยู่กับฉัน ตลอดไม่อยากต้องอยู่เพื่อมองเห็นเธอจากไป แต่วันนี้ฉันรั้งตัวเธอต่อไป ไม่ไหว เมื่อเธอ กับฉันต้องเดินแยกทางกันไป ไม่มี เธอแล้วจะอยู่ยังไง ไม่รักก็ควรต้องลืมใช่ไหมฝืนใจตัวเองทุกครั้ง และพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่ามันจะเป็น ยังไง รู้เพียงตะวันยังมีให้เห็นไกลๆทุกอย่างนั้นยังไม่แปลเปลี่ยนไป แต่ฉันจะมีแค่เธอในใจเหมือนดวงตะวัน